สวัสดีครับพบกับ Helochamp ครับวันนี้ผมจะมา เที่ยววัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่ มาชมกันนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ไหว้พระครับผม จุดบางส่วนบางอย่างนะครับ มาเที่ยวชมกันนะครับผม เห็นไหม พระองค์เจดีย์ก็มีศาลเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเอาไว้บูชาได้ครับผม เห็นไหมเห็นเจ้าแม่กวนอิมที่กำลัง ตั้งศรัทธาอยู่นะครับ ก็เรียกว่าสมจริงสมจังสำหรับการไหว้บูชานะครับผม ช่วงนี้ก็มาที่นี่กันอยู่นะครับผม อันนี้มีพระองค์นะฮะ เห็นแล้วก็ ปึ๊บเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกัน นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับ ช่อง Helochamp ของเรานะครับผม เห็น พระองค์อยู่นะครับ เป็น หลวงพ่อปู่นาคา ทัศนาพิทักษ์นะครับผม เห็นไหมพระองค์อีกหนึ่งอีกพระองค์หนึ่งนะครับผมเห็นไหมพระองค์ที่กำลังยืนอยู่ ตั้งอยู่นะครับบนแถวนี้นะครับ แล้วนี่ก็จะมี นะครับ พระองค์หนึ่งก็คือมี แม่ย่านาคีการ คาสนารักษ์นะครับผมเห็นไหม นี่สวยนะวัดนี้วัดหน้าต่างนอกมันใหญ่อยู่ที่บางไทรครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ก็ไปแค่นี้ครับ เห็นไหมมียักษ์ทศกัณฐ์อยู่2ตัวครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปชมวิวกันเลยนะครับ มีอะไรกันบ้าง น่าสนใจเห็นพระองค์ไหม พระองค์ที่เขา อยู่นะครับ นี่พระองค์เพียบนะฮะ มันจะมาแนบเนียนกัน แถวนี้ยาวนะ นี่คือพระองค์ต่างๆมากมายครับ แต่เขาไม่ได้เขียนชื่อบอกเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับผู้ชมก็ เราไป เที่ยวชม นะฮะ สถานที่ ศักดิ์สิทธิ์วัดหน้าต่างนอกแห่งนี้นะครับ มีอะไรน่าสนใจ ก็มาแวะเยี่ยมชมกันได้ครับผม แต่สรู้นะครับ ผมเข้าไปเยี่ยมชมหลวงพ่อนะครับ ได้แก่หลวงพ่อสดวัด ปากน้ำ ภาษีเจริญ นะครับ พระครูบางเจ้าศรีวิชัย หลวงพ่อปานวัดปางนมโพนี่ก็มาจากวัดปางนมโพครับผม หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผม สมเด็จพระพุทธดาจารย์โต พุทธมารามดีนะฮะ หลวงปู่ทิมอิซิโกนะครับผม ท่านพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ นะครับ เห็นไหม แล้วก็ต่อมาคือหลวงพ่อเงินวัดปางคลานนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ หลวง ปู่มั่นอริตุโตนะครับอ่านชื่อยากหน่อยครับ พระเทพโลกอุดรนะครับผม หลวงปู่แหวน สุ จันโยนะครับผม หลวงปู่ชอบ ฐานสโม ครับหลวงพ่อ โอภาสีปางมดนะครับผม หลวง ปู่ฝัน อาจารโล หลวงปู่เสา กันสติโตโล นะครับและก็ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม นะฮะ ดูพระองค์กันบ้างครับที่จะเป็น
ด้านขวามือปิดทองขอพรหลวงพ่อจงด้านในวิหารเรือนแก้ว
พระประจำวันเสาร์นะครับผม อันนี้พระประจำวันศุกร์นะครับผม อันนี้เป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับผม อันนี้เป็นพระประจำวันพุธอันนี้เฉพาะกลางคืนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพระประจำวันพุธ อีกตัวหนึ่งนะครับ พระประจำวันอังคารนะครับผม พระประจำวันจันทร์ เห็นไหมมีพระประจำตัวอยู่นะครับ แล้วก็พระประจำวันอาทิตย์นะครับผมทุกคนสามารถตีระฆังได้นะครับเห็นไหมระฆัง เห็นไหมตีระฆังได้ด้วยครับมีเสียงด้วยนะครับผม นี่เป็นสถานที่สำหรับ ในการแบบทำบุญค่าน้ำค่าไฟเห็นไหมตรงนี้ครับ แล้วก็มีพระองค์เยอะแยะมากมายครับเอาไว้บูชากันครับโอ้โหข้ามือสั่นแล้ว แต่ก็มาเที่ยววัดหน้าต่างนอกครับ ในวัดหน้าต่างนอกนะครับก็จะมี
อาการของหลวงพ่อ
ฤาษีด้วยครับคุณผู้ชมเห็นไหม
พูดไม่ได้ยิน
เราก็สามารถบูชากันได้นะครับผม
หายใจ มีเสมหะมาก
แต่มืดหน่อยนะสถานที่ครับก็จะเป็น
สังเกต หลวงพ่อมีใจแท้อยู่เหนือเวทนาทั้งปวงไม่หวั่นไหว ใช้อธิวาสขันติที่ท่านมีอยู่เป็นปกตินิสัย
มัทะเทผู้ขี้ผึ้งหลวงพ่อหุ่นขี้ผึ้งนะครับ
ข่มความทุกข์ทรมานอันเกิดจากอาพาธกล้าได้อย่างน่าสรรเสริญยิ่ง
หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อนะครับเห็นไหม สถานที่ท่องเที่ยวสำหรับ วัดหน้าต่างนอกกันบ้างครับ
แสดงว่าอาพาธนั้นจะชนะได้ก็เพียงภายนอก
เห็นไหมพระองค์ เยอะนะ แถวนี้น่าจะเยอะหน่อย
อาจจะทำกลาย
เรามาดูใจกว้างกัน เดี๋ยวจะเข้าไปปึ๊บ เห็นข้างในตัววัดนะครับ
คนที่ใจตรงกันอยู่โดดเดี่ยว
อ๋อเขาให้เข้าไปใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้าไป
นารีแก่คนมา
เขาบอกว่าเป็นเขตพุทธวาสวิหารหลวงพ่อเอี่ยมวัด
พ่อได้รับการรักษาที่โรง
วิหารพระสามปัญญูครับ นี่ยังไม่เคยเข้าไปครับ
ขอให้หลวงพ่อได้หลับตาจากไปในท่ามกลางการสนองพระคุณของญาติและศิษย์
แต่จะเข้าไปดูชมพระองค์กันหน่อย
บนไสยาสนะที่หลวงพ่อเคยอาศัย
เห็นแล้วอึ้ง
ในท่ามกลางสถานวิเวกอันน่าภิรมย์ด้วยดวงจิตอันสงบเถิด
สถานที่ นะครับพระองค์นะฮะ ก็น่าถอดรองเท้าก่อนนะครับเห็นไหม นี่ครับ แห่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น สถานที่ไหว้หลวงพ่อ นะครับ อันศักดิ์สิทธิ์ อันนี้เป็นศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ นี่เห็นพระองค์นอนอยู่ พระองค์นอนนะครับผมเห็นไหม นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสมัยใหม่ของผมเลยครับผม ก็จะเป็นพระองค์ใหญ่ๆครับ ชื่อว่าหลวงพ่อสมใจนึกนะครับ ตัวใหญ่ขนาดไหนครับ นี่เห็นไหมหลวงพ่อสมใจนึกที่ เขานั่งตักบาตรกันนะครับผมเห็นไหม เห็นแบบตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมพี่น้องหลายคนก็ ดูแล้ว ก็ สนใจฮะ นี่ก็จะเป็นแถวนี้กำลังสร้างใหม่นะครับแต่ว่า ยังไม่มีใครเดินผ่าน นะครับ นั่นจะเป็น สถานที่ ในวัดหน้าต่างนอกแห่งนี้นะครับ จุดแรก นี่ มี เข้าไปเยี่ยมชมนะฮะ เขตพุทธวาสอุโบสถ ให้เราเดินไหมเนี่ย นี่เข้าไปเลย ค่อยๆเดินนะครับเพราะว่า เดินไม่ไกลมีพญานาค เห็นพระองค์กับพญานาคนะครับ สวยประการตานะครับ แถวนี้เอาไว้บูชากันได้ครับผม โอ้ย เห็นพระองค์ นี่ฮะ มันจะใหญ่ดีครับแต่ว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวทั่วไปก็สามารถเที่ยวได้ครับผม เพราะมีบางเขตนะครับ นี่ครับแถวนี้สร้างใหม่นะครับผม แต่ตอนนี้เขายัง สร้างไม่เสร็จนะครับ นี่ก็ สามารถเยี่ยมชมกันได้นะครับ แถวนี้ก็จะเป็นแถวใหม่ สำหรับคนที่จะไปเยี่ยมชม พระองค์หลวงพ่อพุทธโธ นะครับเห็นไหม ตัวใหญ่นะครับ ศาลเจ้าแท้นะครับ 100% นะครับสนใจเข้ามาเที่ยวนะ วัดนี้มันก็ดูสวยนะ แถวนี้ นะครับ เป็นนักท่องเที่ยวเลยเนี่ย <laughs> ก็ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ ก็เรียกว่า เที่ยวชมวัดหน้าต่างนอกมา เพลินนะครับ เดี๋ยวขอลาตัวไปเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ